สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวตอนนี้พาออกมาดูต้นไม้หลังบ้านนะคะ เสียงจักจั่นดังเต็มไปหมดเลย อันนี้จะเป็นช่วงเขากำลังผสมพันธุ์กันนะคะ เสียงจะดังมากๆเลย เดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆเนาะ เสียงดังฟังชัดมากเลย พอดีเราเบรกนะคะ เดินออกมาจากบ้านออกมาเจอแสงแดด รับวิตามินดีด้วยแต่ว่าวันนี้ overcast มากๆเลย มืดๆ เหมือนพายุฝนจะมา อันนี้จะเป็นต้นโอ๊กนะคะ Southern Oak ต้นโอ๊กสูงมาก โอ้ เสียงดังมากเลย มันก็จะเป็นฤดูของเขานะคะ เหมือนมันออกมาจากดิน แล้วทีนี้มันก็จะส่งเสียงดังพร้อมผสมพันธุ์ก่อนที่จะจรีไปจากโลกนี้ เป็นธรรมชาติของแมลงอะเนาะ เดี๋ยวไปดูต้นไม้อย่างอื่นดีกว่าช่วงนี้นะคะ ต้นมันเทศเนี้ย ออกเยอะมากเลย ไม่ตาย แต่ว่ามันไม่มีลูกนะ มันมีแต่ใบ เดี๋ยวไปดูกัน เถามันเทศ ไม่มีลูกนะคะ แต่ว่าปลูกเอาไว้เพราะว่าตอนนี้มันร้อนเนาะ มันก็จะช่วยให้ดิน หรือว่าต้นไม้ที่ปลูกอยู่แถวเนี้ย มันได้รับความชื้นได้รับร่มด้วย แต่ถ้าหากว่าเราอยากจะเอาใบมันเทศไปกินก็ทำได้นะ ใช้แทนผักบุ้งได้ เพราะว่าผักบุ้งที่นี่ปลูกยาก ก็กินอันเนี้ยแทนก็ได้ เพราะว่าพวกคนเวียดนามเขาก็กินกันนะ แล้วก็ตัดออกไป ไปทำเป็นผักบุ้งไฟแดงใส่ก๋วยเตี๋ยวอะไรก็ได้ เดี๋ยวไปดูอีกที่หนึ่ง โหเสียงดังมาก <laughs> เสียงแมลงนะคะ คือต้นตะไคร้ ตอนนี้เธอเหลืออยู่คนเดียว อยู่ตรงนี้ ไม่มีเพื่อน แล้วก็เลยโตใหญ่เลย เดี๋ยวต้องตัด ตัดใบมันออกนะคะ เป็นพุ่ม แต่ก่อนตรงนี้มันจะมีพริกอยู่ด้วย แต่ว่าคุณสามีเราถอนต้นพริกไปแล้วมันตาย ก็เลยเหลืออยู่แค่ตะไคร้ ตอนนี้โหต้นใหญ่มากเลย อ้วนด้วย ก็ดีนะคะ เธอไม่มีคู่แข่ง อยู่คนเดียว ตรงนี้จะเป็นมันนะคะโหขยายออกมาเยอะมากเลย ไม่เป็นไร เพราะว่ามันอยู่ใกล้ๆกับสระว่ายน้ำ แล้วทีนี้มันก็จะมีความชื้นอยู่ตรงนี้ด้วย เธอก็ขยันขยายใหญ่เลย อย่างที่บอกนะคะ เราไม่ได้ดึงมันทิ้งหรือว่ากำจัด เพราะว่าเขาก็จะสร้างความชุ่มชื้นให้กับต้นไม้แถวนี้ แล้วมันก็จะมีแมลงให้พวกนกมากินด้วยอะไรอย่างเงี้ย ก็ถือว่าดีนะคะ ไม่ได้เป็นอะไรที่ไม่ดีเลย แต่เยอะมาก ดูยอด ช่วงนี้เราไม่ค่อยได้ทำกับข้าวไทยนะคะ ก็เลยไม่ค่อยได้ใช้ผักไทยอุ้ยมาดูใบกะเพราต้นกะเพราสามต้น สองต้นเนาะ ขึ้นแล้ว โอ้โห ตายแล้ว ควรจะตัดเอาไปทำผัดกะเพรานะ แต่ว่าช่วงนี้เราไม่ได้กินอาหารไทยหรือว่าอาหารที่มันเผ็ด หนึ่งสองสาม ก็เลยต้องเก็บเอาไว้แบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นกะเพราอีกแบบนึงไม่รู้กะเพราอะไร ตรงเนี้ยหว่านเม็ดกะเพราไปเป็นร้อยๆเม็ดเหลือขึ้นมาสามต้น เพราะว่าบางต้นเล็กๆที่มันขึ้น ช่วงหนึ่งมันก็จะมีนกมากินอ๋ออย่างใบกะเพรา เอ้ยไม่ใช่ใบกะเพราเม็ดกะเพรานะคะ เพื่อนๆสามารถสั่งได้ใน Amazon มันก็จะมีขายอยู่ ที่เราซื้อมามันจะเป็นถุงขนาดเกือบสิบเหรียญอะไรอย่างเงี้ย ก็ค่อนข้างแพงแต่ว่า ก็เอามาปลูกเองอะเนาะ ถ้าหากว่าเราอยากจะกินกะเพราอยู่ที่บ้าน <laughs> มี lizard ตัวเอ่อจิ้งหรีดเล็กๆใช่ไหมคะ เขาเรียกอะไร lizard อยู่ด้วย <laughs> อ้วนสงสัยเป็นตัวเมียมีลูกมั้ง ว้าว กะเพราช่วงนี้ใช้บ่อยเพราะว่าทำอาหารฝรั่ง ตัดใช้ตัดใช้แล้ว เราพินช์ยอดมันใช่ไหมแล้วมันก็จะขึ้นมาแบบนี้เดี๋ยวต้องมาใช้อีกแล้วเอาไปทำพิซซ่าเห็ด แล้วก็อาหารฝรั่งอย่างอื่น เนาะ บรรยากาศหลังบ้านก็ประมาณนี้นะคะ อ่ะทักทายเพื่อนๆแค่นี้แหละเดี๋ยวกลับไป ทำงานต่อแล้วสำหรับวันนี้ก็แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ